ใครที่สนใจคอร์สที่ผมกำลังจะเปิด เป็นคอร์สที่ใช้ AI เนี่ยในการวิเคราะห์หุ้นเทรน AI ให้เก่ง ให้มาเป็นผู้ช่วยในการวิเคราะห์ให้เราได้ บางอย่างเราอาจจะไม่เข้าใจอย่างเช่น การตรวจสอบบัญชี หรืออาจจะเป็นคุณภาพกำไรที่มันเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าปีนี้ได้กำไรมาเท่านั้นเท่านี้ คุณเคยตั้งคำถามกันไหมครับว่ากำไรสุทธิเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันเป็นกำไรที่ได้จากการดำเนินงานทางธุรกิจจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันเป็นกำไรที่ขายตึกขายที่ดินมา book เป็นกำไรล่ะ มันต้องตรวจสอบกำไรให้ได้ครับ เพราะหุ้นที่มันจะขึ้นเนี่ยมันต้องเติบโตจากกำไรที่มีคุณภาพ กำไรที่มีคุณภาพเนี่ยก็คือกำไรที่มาจากการดำเนินงานทางธุรกิจนั่นเอง ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ใช่นักบัญชีหรือว่าไม่ได้จบบัญชีจบการตรวจสอบอะไรมาเราไม่รู้เรื่องหรอก ผมก็ไม่รู้เรื่อง เพราะผมไม่ใช่นักบัญชี ผมก็นักลงทุนรายย่อยคนหนึ่งแต่ตั้งแต่ที่มันมี AI มาช่วยเนี่ยนะครับ ถ้าเราเทรนมันเป็นนักบัญชีที่เก่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ แล้วก็ให้มันหาคำตอบมาให้ได้ ผมขีดเส้นใต้คำว่าเทรนนะครับ คุณต้องเทรน AI นะครับ คุณไปใช้สเปะสปะแบบนั้นอ่ะมันไม่ได้คำตอบหรอก ความต่างของคนที่ใช้ AI เป็นและไม่เป็นเนี่ยมันคือความเข้าใจในการเทรนมันนั่นเอง คือเรียนครั้งเดียวเนี่ยเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเองจากนักลงทุนที่วิเคราะห์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นคนที่มีข้อมูลระดับนักวิเคราะห์ได้เลย ใครสนใจก็สามารถที่จะทักเข้าไปอย่าง Facebook เนี่ย inbox ได้เลยนะครับ ส่วน YouTube เนี่ยนะครับก็ add เข้ามาได้นะครับ Line นะครับแอดมีแอดนำหน้านะ TRAD 123 จะเริ่มเรียนกันวันที่ 20-26 เดือนนี้แหละ